โห เยอะขนาดนี้ โอ้โห เกือบขิด เกือบสู่ขิด มายังงี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย พาหลุด สะดุ้งเลยนี่ เมื่อกี้เกือบกรี๊ดแตก
Marked a location.
อืม ผมได้ยินเสียงหลุดมาตัวนึงวะ เอ้า ตายเฉย โคตรคมอ่ะ แม่ มีแต่รถ แล้วคนล่ะ ยุดใส เจ้ามุดหัวอยู่ใส เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงคนหรือเสียงอะไรวะหรือผมหลอน ขับใหม่แล้วกันเอ๊ะไม่ต้องขับใหม่แล้ว ได้ยินชัดแจ่มแจ้ง ฟีด บึม เสียงมันเบาไปไม่ค่อยเร้าใจ อืม โดนเลยฮะ ยิงไม่น็อกสักตัว เอ้าน็อกเฉย ยิงลอดรูไปเนาะ ทิ่มจะรออะไร อุ้ย เอาระเบิดเล่นจนโบด ระเบิดเบิดเบิดแล้ว แข่งก็ปิดแล้วครับเขาไม่ได้เปิดครับในห้องเขาปิดกันหมดนะครับต่อให้เราเปิดไปในตัวเราแต่ในในห้องเขามีโหมดตั้งค่าปิดอยู่แล้วเราไม่สามารถไปเปิดได้นะครับ มันจะมีการตั้งค่า ผมมา reflex แบบ แบบวัยรุ่นวัยรุ่น reflex TikTok อืม reflex แบบคมๆ วัยรุ่น reflex TikTok โหดเกินอันนี้มันน่าจะเป็น rank ต่ำเลย อาร์ คิวทำไมถึงแยกกันครับขออนุญาตถามนะครับ มองว่า ในการเล่นเราไม่ลงตัวนะครับความคิด มันถึงจุดอิ่มตัวนะครับในเมื่อแบบ ใน ในตัวผมนะตัวผมผมยังไม่สามารถไปจุดสูงสุดใน การแข่งขัน pubg Mobile ได้นะครับจุดสูงสุดคือการเป็นแชมป์โลกหรือไม่ก็แชมป์ แชมป์ที่เคยผ่านมาแบบ แชมป์ official แบบที่มันเป็นที่หนึ่งของโลกจริงๆอ่ะนึกออกปะอย่างเช่นรายการที่ผ่านมาสองรายการผมไม่เคยแบบ เคยใกล้สุดก็แค่ในรอบ อันดับสามได้อันดับสามของรอบ ลีก ซีก ซีกโลกกับไอ้รอบรวมก็เป็นแบบลีกที่เงินรางวัลมันแบบ เฮ้ยบนหัวมา มันไม่ถึงแบบ การที่เราเป็นแชมป์แล้วคนมันจดจำอ่ะนึกออกปะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพูดต่อ ขอยิงแป๊บ
Marked a location.
เขาทำอะไรอ่ะ เป่งเป่ง อันนี้ไม่ใช่นะ คนที่มาน่าจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเดาก็ลองหลังหินดูแล้วกัน หลังหินไม่มี เขาไปอยู่ไหนอ่ะ ผมกลัวสวนไม่ทันด้วยดิ ชุบ ไม่รู้ว่าเป็นไง แต่จะลักรถแล้วนะ ลักเลยแล้วกัน อ๋อเขาโดนตรงไหนยิงมาวะเนี่ย ริมน้ำ อุ้ย ไม่เนียนเยอะกันจังวะ จะรออะไรล่ะครับ นั่นแน่ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ เจ้าทำอะไรกันนะ มันไม่ตายนะ อันนี้ ไอ้หนอ เหลี่ยมพี่มันตึง เพื่อนไอ้เหี้ยนี่มันเป่า ไอ้เหี้ยนี่มันเป่า แต่ขึ้นสโคปซูมดูแล้วยากมากเลยนะ ผมหาคนแป๊บ มันมีที่หลบอีกเหรอวะ มันก็ไม่น่าเหลือแล้วปะ แถวริมน้ำเหรอ หรือในบ้านวะ บ้านเห็ดไม่มีในบ้านเล็กอะ บ้านบักกี้ จะเอ๋ จะเอ๋ ไม่มี ก็ไม่มีนี่วะ ต้องคนสโมกเอ๊ะ ทำไรอะเพื่อน จะทำอะไรเพื่อน อุ้ย ไม่ตายเฉย จะวนกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน run away แล้วก็ขับวนใหม่แล้วก็แบะ พี่ หินนี้เหรอ อ๋อเห็นแล้ว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหล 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 อะไรเนี่ย ไปยิง อุ้ยใครยิงขอเก็บแป๊บอย่าเพิ่งยิงเรานะขอเก็บกระทะแป๊บ อย่าเพิ่งยิงเรารอกัน ขอว่าอีกทีนึงเมื่อกี้ไม่โดนหัว เป่ง